สวัสดี FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC พลังเงียบทุกคนพี่น้อง มื้อวานนี้อีหล่าเฮาได้ไปงานการกุศล เป็นงานกีฬาเนาะ ที่หนองบัวลำภู เป็นเมดเดย์ไอดอลอีสานคลับ 2025 ที่หนองบัวลำภูเนาะ เมดเดย์ไอดอลอีสานคัพ 2025 หนองบัวลำภู มื้อวานอีหล่าไป เป็นฟุตบอลการกุศลพี่น้อง สนับสนุนเยาวชนหนองบัวลำภู รวมตัวศิลปินนักร้อง ดารา แล้วก็อินฟลูหลายๆ คนเนาะ เพื่อสมทบทุนในการสนับสนุนและส่งเสริมการกีฬาให้แก่เยาวชนเนาะ จังหวัดหนองบัวลำภู วันอาทิตย์มื้อวานนี้ที่ 31 สิงหาคมเนาะ คู่ผู้หญิงบัดนี้ คู่ผู้หญิงระหว่างทีมสายมูยูไนเต็ด พบกับหงส์ดำ FC ซื้อเสื้อตัวหนึ่งเท่ากับบริจาค 50 บาทเนาะ เมื่อวานเป็นงานการกุศลที่หนองบัวลำภู อีหล่าก็ได้เดินทางไปงานการกุศล ไปเบิ่งบรรยากาศตอนอีหล่าลงสนามพี่น้อง สุดยอดอีหลีสำหรับอุ๋งอิ๋ง สู้คักอีหลีพี่น้อง จบงานไอ้มีตติ้ง สิบ่แม่นตี 4 พุ้นติมื้อวาน มื้อวันเสาร์เนาะ วันอาทิตย์ก็ไปงานการกุศลต่ออีก บัดทีนี้ FC โฟกัสอีหยังกับเสื้ออีหล่า ว่าอีหล่าใส่เสื้อตัวใด FC โฟกัสเสื้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เสื้อกีฬาที่อีหล่าลงสนาม เบอร์ใด FC ต่างจดรัวๆ เลย ว่าอีหล่าใส่เสื้อเบอร์หยัง จั่งซี้แหมพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อรัฐบาลไทยเฮาเนาะ ก็ FC ต่างจดรัวๆ ว่าอุ๋งอิ๋งจะใส่เสื้อเบอร์อะไร มันก็แปลกนี่ วันที่ 31 อีหล่าได้เสื้อเบอร์ 13 ซึ่งเป็นตรงกับวันเกิดอีหล่าพอดี เอ้า พี่น้อง มันเป็นเหตุบังเอิญบ่ เกิดวันที่ 13 ไปแข่งวันที่ 31 ตรงกับวันเกิดอีหล่าพร้อม เบอร์เสื้อ บัดทีนี้ เอ้า เป็นแนวทางเนาะ สำหรับไผบ่ทันได้มีแนวทางก็เอาไปเป็นแนวทาง สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดีทุกคน เอาไปเบิ่งบรรยากาศ สุดท้ายพี่น้อง นั่นแหละก็ขอให้โชคดีทุกๆคน แล้วก็ไผบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี ขอให้ FC ทุกคนโชคดี โชคดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ